โลโซหลบไปเลย
โลโซไม่ใช่
เออนี่นี่โลโซนี่โลโซ
โลโซ
เออ
อ๋อใช่
โลโซมันอายกล้องมันกลัวมันดัง
อันนั้นน่ะที่ให้ให้ไอ้นี่เหรอทำบงไว้ที่พระใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาเลยเอ้ย ยาวี ตะလုံးပါသွားပြီကြည့်ကြမလို့တော့ဘူးအဲလက်
ตัว
မင်းတို့နောက်နေ့ဆောင်
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาเลย ตาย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 
ตาย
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 เอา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  ไปเลย เร็ว ไม่ได้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้เลยเหรอ อ่ะแล้วทำไมไม่เข้าไปเตะล่ะ ทำไมไม่เข้าไปเตะ
လာလာလာနေနေနောက်နေလိုက်လာကြောက်နာတယ်ကြောက်ခေါင်းမရအောင်။